อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pai zepeto นะคะ วันนี้เลยทุกคนปายก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยรับไอเทมฟรีกันนะคะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปเลยนะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปายด้วยนะคะ เพิ่มใจจนกว่าจะครบ สองหมื่น sub นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้ทุกคนนะคะเข้ามาในแอป ZEPETO นะคะ เข้ามาเช็คอะไรปกติเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่กระดิ่งได้เลยนะคะอ่ากดเข้าไป ในทีนี้ก็ให้ทุกคนนะคะกดที่คลังของขวัญได้เลยค่ะ อ่านี่ก็คือส่งมาเมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้วนะคะทุกคน อ่านี่โอเครับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่า อืม นี่อันนี้ก็คือเป็นสุขสันต์วันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ฉลองเหมือนจะฮาโลวีนแล้วนะคะทุกคน เออ นี่ก็ อยู่ที่ราคาประมาณ ห้าสิบ เซม โอ้ my god เออ ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะทุกคน ห้าสิบ เซมนะคะ ก็ถึงว่า โอเคอยู่เนาะ ก็น่ารักนะคะทุกคนเออนี่ก็เหมือนเป็นการฉลองฮาโลวีนประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราปรับ ปรับนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน ดูยังไงยังไงอยู่ <coughs> โอเคค่ะทุกคนได้แล้วเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบว่าเราต้องหาแบบว่าชุดที่มันเข้ากว่านี้นะคะ มันรู้สึกแบบว่ามันไม่ค่อยเข้าเลยอะ เออ เดี๋ยวแบบว่าต้อง <coughs> เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่าเปลี่ยนลุคให้เข้าก่อนนะคะทุกคน อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย